ค่ะทุกคน อ่า มาดูนะคะ โรคก้านธูปหรือฟิวซาเรียมนะคะ ต้นนี้เราก็จะมาตัด อ่า กิ่งออกอีกนะคะ เพราะว่าเขาแห้ง ต้นนี้ไม่สมบูรณ์ตั้งแต่ปีที่แล้วแต่ เขามีดอกนะคะ พอออกดอกปั๊บกิ่งที่ที่ได้ดอกปั๊บแห้งเลย
อ่ะตอนนี้มันออกดอกอยู่บอก
ใช่ดูดูนะคะ เดี๋ยวทุกคนไปดูใกล้ๆเลย มีดอกด้วยนะ อ่า มีดอกโอ้ยมันหล่นแล้วตัวนี้ <laughs> นะ
อ่าตัดลงแล้ว
ตัดออกแล้วค่ะ อ่ากิ่งแห้งกิ่งแห้ง
แห้งว้ายถูกตัวนี้หักจ้อย
เออ โอ้ยเนาะเสียดายจังเลยอ่ะ
กิ่งที่สวยนะเสียดาย เสียดาย
เสียดายมากเลย
เนี่ยแห้งแล้วฮะ
แห้งแล้ว
อันนึกว่าเอาออกไปแล้ว เนี่ย
เออนั่นแหละแห้งแล้วค่ะ
อืม
มีอยู่สามต้นสามกิ่งเดี๋ยวเราไปตัดอีกนะคะ ไปดูค่ะไปค่ะ ไปดูอีกต้นหนึ่ง เดี๋ยวจะตัด
มีเห็นสามต้น
ใช่เห็นอยู่สามต้นนะกิ่งแห้งแบบนี้นะคะ ทุกคน เราต้องอ่าเอาออกไปเลยนะคะ เดี๋ยวติดเพื่อน เดี๋ยวมันจะลุกลามเข้าต้นนะคะ ทุกคนค่ะ
เพราะว่าทุเรียนเราไม่แข็งแรง
ใช่ทุเรียนของเรามันอ่าเจอวิกฤตปีที่แล้วด้วย
มันป่วย
แล้วเราก็ต้องดูแลกันนิดนึงนะคะ
มันป่วยตั้งแต่ปีปีกายเนาะ
อืม อ่าต้นนี้ อ่า ตัดเลยค่ะ ขึ้นไป ตัดเลยค่ะ เห็นไหมทุกคน นั่นแหละกิ่งแห้งที่โดอยู่ข้างบนนั่นแหละ นี่ตัดออกเลยค่ะ เนี่ยมันแห้งตั้งแต่ปลายกิ่งแล้วก็ลงลามมาเรื่อยๆนะคะทุกคน
ทำไมมันตัดไม่ได้วะ
มันแข็งมากเลยเหรอ
อืม
อืม ใช้แรงนิดนึงนะ น่านหักแล้วค่ะ เนี่ย ค่ะ ดูค่ะนี่แห้งมากเลยนะคะ นี่นะคะ ฟิว ตัวเนี้ยฟิวแน่นอนเลย เนี่ยแห้งแห้งสนิทแห้งกริ๊กเลยนะคะตอนนี้
แห้งมากเลย
เดี๋ยวไปเอาไปเอาอีกกิ่งหนึ่งนะคะต้นนั้นมีลูก แต่ต้นนี้ไม่มีลูกนะคะเพื่อน
ตอนนั้นออกดอกแกไปเป็นลูกหรอก
เออ ออกดอก <laughs> ไปค่ะให้ดูอีกต้นหนึ่งออกดอกแล้วค่ะ
เออ
แล้วมีกิ่งแบบนี้แหละค่ะ ที่เขาแห้ง แต่เราก็จะ ไปตัดออกเลยนะคะ ทุกคน
ส่วนมากมันจะเป็นเพราะ มันออกดอกนี่แหละ
เออพอพอเขาออกดอกปุ๊บเขาก็จะมีอาการที่อ่อนแอนะคะ ทุกคน
เนี่ยดูนี่แหละมันยังแห้งเลยเนี่ยกิ่งเนี่ย
เนี่ย เนี่ยโอ้กิ่งนี้แห้งอีกแล้ว
ร่วงหมดแล้ว
อันนี้ตัดออกไปเลยไหมพ่อข้างล่าง
อ๋อจะเอาไว้ทำไมมา
เนาะ ตัดออกเลยค่ะ
มาดู
กิ่งนี้แห้งอยู่หลายกิ่งอยู่
และไม่พัฒนาด้วยกิ่งเนี่ย
ตัดออกเลย
จะตัดออกแล้ว
เนี่ย
ไม่รู้ว่าเหลือไว้ทำไมเนาะ
ดีแล้ว ไม่รู้เอาไว้ทำไมนะมันแห้งแล้วเนาะติดเพื่อน
นี่
<laughs> เอาไปเลยค่ะ
ไม่รู้ว่าไว้ทำไมนะกุดุด
<laughs> นู่นกิ่งข้างบนแห้งแล้วค่ะทุกคน
เพราะความเสียดายนี่แหละเนาะ
อืม ขึ้นไปค่ะ
ทีนี้ไม่เสียดายแล้วหมดสภาพแล้ว
อืม ค่ะข้างบนนะมีอยู่สองกิ่งนะคะ ที่เขาแห้งแล้ว
กิ่ง กิ่งเดียวบ่มันบอก
สองกิ่งค่ะ
อ๋อกิ่งเนี่ย
ใช่สองกิ่ง นี่แหละค่ะ เวลาเขาออกออกดอกเขาก็จะอ่อนแอนะคะ
ทุเรียนออกดอก
แล้ว แล้วเขาก็จะเป็นฟิวเป็นอะไรไปไม่รู้
เขาก็จะเป็นโรค
อืมอ่อนแอมากเลย
ทุเรียนท่านเป็นดอกเป็นลูกอ่ะเนี่ยเห็นไหมนะ
เนี่ย แห้งเลย แห้งแล้วค่ะ
แห้งเลยแห้งสนิท
เนี่ย เห็นไหม สนิท
กรรไกรมาให้หน่อยทีกรรไกร
กรรไกรนะคะ เดี๋ยวเอากรรไกรให้ค่ะอันนี้ก็เอา กรรไกรตัดออกนะคะ
อืมอย่างนี้ก็แห้งแล้วเนี่ย
นี่แห้ง นี่สองกิ่งแล้วตัดกิ่งเล็กๆออกได้พ่อ
แห้งแงแก
ว่าข้างบน มันแห้งแล้วก็พยายามดูนะคะแล้วก็เอาออกไปเลยนะคะเพื่อน
หน้าแล้งก็เป็นฟิวพาเรียม
ใช่หน้าแล้งอ่ะส่วนมากจะเป็นฟิวนะคะก็รองจากท็อปนั่นแหละฟิวท็อป
โอ้ยท็อปนี่ไม่ค่อยน่ากลัวเท่าไอ้ฟิวซาเรียมหรอก
ฟิวนี่มันแห้งเลยเนาะ
เออ
อืมที่สวนเราจะเป็นฟิวมากกว่า
ภาคภาคอีสานท็อปไม่เท่าไหร่นะแต่ฟิวนี่โอ้ย
ฟิวเยอะ
ฟิว
เนาะท็อปจะไม่ค่อยเท่าไหร่นะที่สวนนะคะจะฟิวลงอยู่
ภาคอีสานท็อปไม่ค่อยมี
แห้งเพราะว่าอากาศเขาจะแห้งแล้งฟิวมันจะเล่นงานช่วงอากาศแห้งแล้งนี่แหละค่ะทุกคนค่ะเราก็ต้องคอยดูแลแล้วก็คอยตัดแต่งกิ่งที่แห้งออกนะคะ
อ่า
อ่า
เพื่อเพื่อหยุดยุติการแพร่ระบาด
อ่าเพื่อ
ได้ระดับหนึ่ง
เนาะ
ถ้าเราไม่เอาออกมันก็จะแพร่ระบาดไปอีก
อืม ใช่ค่ะก็อัปเดตให้ดูเรื่อยๆนะคะทุกคนแค่นี้ก่อนนะคะบ๊ายบายจ้า